หนังไทยพร้อมเจาะโลกอีกครั้ง เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพ 2025 มีอะไรบ้างที่น่าตื่นเต้น เทศกาล Bangkok International Film Festival 2025 กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภูมิภาคอาเซียน จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม 2568 หรือ 19 วันเต็มๆ ที่จะพาคนรักหนังไปสู่โลกของภาพยนตร์คุณภาพกว่า 200 เรื่องจาก 40 ประเทศทั่วโลกยืนยันตำแหน่ง ศูนย์กลางภาพยนตร์แห่งอาเซียน อย่างแท้จริง แต่คุณรู้ไหมว่าภาพยนตร์ไทยกำลังเตรียมเจาะโลกอีกครั้ง ภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติไทย ธี่หยด 3 จะเปิดตัวในรอบ World Premiere ยิ่งใหญ่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ภาพยนตร์สยองขวัญทั่วๆไปแต่เป็นภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์ทั้งในแง่รายได้และคำวิจารณ์จนถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพวงการภาพยนตร์ไทย ที่พร้อมเฉิดฉายบนเวทีโลกอย่างแท้จริง ด้วยรายได้หลังเปิดตัวเพียงวันเดียวกว่า 60 ล้านบาท ทำให้ภาพยนตร์ไตรภาคนี้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่น่าติดตาม และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดภาพยนตร์ปิดเทศกาลคือ KOKUHO ผลงานจากญี่ปุ่น ที่นักวิจารณ์ยกย่องว่าเป็นภาพยนตร์ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดในรอบหลายปี และยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์สาขาภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม ด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าเรื่องราวชีวิตของเด็กกำพร้าที่ก้าวสู่การเป็นนักแสดงคาบูกิผู้ยิ่งใหญ่ และถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ และความเปลี่ยนแปลงของสังคมญี่ปุ่น หลังสงครามโลกครั้งที่สองที่น่าสนใจคือภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของตัวละคร แต่ยังเป็นภาพยนตร์ที่ท้าทาย ความคิดของผู้ชมในเรื่องของความเป็นมนุษย์และความเปลี่ยนแปลงของสังคม แต่เทศกาลนี้ไม่ได้มีแค่ภาพยนตร์เปิดและปิดเทศกาลที่น่าสนใจเท่านั้น โปรแกรมไฮไลท์ของเทศกาลยังมีอีกมากมาย เช่น Special Presentation Bangkok Midnight ที่นำเสนอภาพยนตร์สยองขวัญ รอบดึกรวมถึงภาพยนตร์ เรื่องอื่น ๆ ที่น่าสนใจเช่น About a Place in the Kiki Region ภาพยนตร์สยองขวัญที่เล่าเรื่องราวของบรรณาธิการนิตยสารที่หายตัวไปอย่างลึกลับและ Crush 2025 เรื่องราวของครอบครัวที่ต้องเผชิญกับการทดสอบความเชื่อและความหวังเมื่อลูกสาววัย 10 ปีถูกลักพาตัว และนี่คือส่วนที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่สนใจอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เทศกาลนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษอีกมากมายที่ออกแบบมาเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เช่นตลาดหนัง Film Market ที่เปิดเวทีให้ผู้สร้าง ผู้จัดจำหน่าย และผู้ซื้อลิขสิทธิ์จากทั่วโลกได้มาพบปะเจรจาธุรกิจและสร้างเครือข่ายใหม่ๆ เพื่อขยายโอกาสทางการตลาดนอกจากนี้ยังมี Seminars Workshop กิจกรรมสัมมนาและเวิร์กช็อปจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก และ Project Market เวทีที่เปิดโอกาส ให้ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์รุ่นใหม่ ได้พบปะและนำเสนอผลงานต่อนักลงทุน ดังนั้นเทศกาล Bangkok International Film Festival 2025 จึงไม่ใช่แค่เทศกาลภาพยนตร์ แต่เป็นเวทีที่เปิดโอกาส ให้ภาพยนตร์ไทยเจาะโลกและสร้างเครือข่ายใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ คุณคิดว่าเทศกาลนี้จะสร้างผลกระทบอย่างไรต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย และอาเซียนในอนาคต มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้สิ